ตำแหน่งทางธุรกิจของบริษัทมารวยด้วยกันที่กล่าวมาข้างต้นนะครับตำแหน่งสูงสุดก็คือ VVIP ใช้เงินลงทุน 15,000 บาทได้ 1,200 PV หลายๆคนนะครับเมื่อเริ่มทำธุรกิจก็ย่อมอยากมีรายได้ที่สูงที่สุดและก็อยากพิชิตตำแหน่งที่สูงขึ้นไปและนั่นก็คือโบนัสข้อที่ 12 นะครับก็คือโบนัสเกียรติยศหรือโบนัสจากการขึ้นตำแหน่งโบนัสข้อนี้นะครับก็เป็นที่ฮือฮากล่าวขานกันอย่างมากเพราะว่ารายได้ในข้อนี้เนี่ยมากสุดๆและที่สำคัญขึ้นได้ง่ายขึ้นแล้วไม่มีตกและไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวแล้วขึ้นอย่างไรเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
ตำแหน่ง XVVIP เงื่อนไขการขึ้นตำแหน่งต้องมี PV สะสมส่วนตัว 2,400 PV และมีรายได้จากโบนัสข้อที่ 9 12,000 บาท ก็จะได้รับโบนัสเกียรติยศในข้อนี้เป็นเงินสด 4,000 บาท พร้อมใบประกาศโล่เกียรติยศ เข็มเกียรติยศ และของรางวัลจากบริษัท ตอนนี้บริษัทของเรามีท่านที่เป็น XVVIP แล้ว 3,000 ท่าน สุดยอดไปเลยไหมครับ
ต่อมาเป็นตำแหน่ง SVVIP เงื่อนไขการขึ้นตำแหน่งต้องมี PV สะสมส่วนตัวที่ 3,600 PV และต้องไปช่วยลูกตามสายเลือดให้ขึ้นตำแหน่ง XVVIP 4 ท่าน ท่านก็จะรับโบนัสเกียรติยศข้อนี้เป็นเงินสด 20,000 บาทนะครับมีสูทเกียรติยศสีดำมีใบประกาศโล่ประกาศแล้วก็เข็มประกาศเกียรติยศพร้อมกับเงินรางวัลของบริษัทนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีท่านที่เป็น SVVIP แล้ว 140 ท่านนะครับสุดยอดจริงๆเลยนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่ง MG เงื่อนไขการขึ้นตำแหน่งก็คือต้องมี PV สะสมส่วนตัว 6,000 PV และลงไปช่วยลูกตามสายเลือดให้ขึ้นตำแหน่ง SVVIP 4 ท่าน ท่านก็จะได้รับโบนัสในข้อนี้เป็นเงินสดถึง 100,000 บาทและมีทองคำมูลค่า 50,000 บาทให้กับท่านด้วยนะครับพร้อมด้วยสูทเกียรติยศสีครีมทองมีใบประกาศโล่เกียรติยศและก็ของรางวัลจากบริษัทนะครับอีกมากมายเลยและตอนนี้นะครับบริษัทของเราก็มีท่านที่เป็นตำแหน่ง MG ถึง 12 ท่านเลยนะครับสุดยอดจริงๆต่อมาเป็นตำแหน่ง MR นะครับเงื่อนไขการขึ้นตำแหน่งในข้อนี้ก็ต้องมี PV สะสมส่วนตัว 6,000 PV แล้วก็ลงไปช่วยลูกตามสายเลือดให้ขึ้นตำแหน่ง MG 4 ท่าน ท่านก็จะได้รับโบนัสข้อนี้เป็นเงินถึง 400,000 บาททองคำมูลค่า 100,000 บาทมีทริปเที่ยวในเอเชีย3 วัน 4 คืนถึง 2 ที่นั่งมีสูทเกียรติยศสีแดงทับทิมให้ด้วยนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลอื่นๆมากมายใบประกาศโล่ประกาศรางวัลจากบริษัทและตอนนี้นะครับมีท่านที่มีตำแหน่ง MR แล้วทั้งหมด 8 ท่านยอดมากๆเลยครับต่อมาในตำแหน่ง ME เงื่อนไขการขึ้นตำแหน่งก็ต้องมี PV สะสมส่วนตัว 6,000 PV และต้องลงไปช่วยลูกตามสายเลือดให้ขึ้นตำแหน่ง MR 4 ท่านโบนัสข้อนี้ก็จะได้รับเงินรางวัลถึง 3 ล้านบาททองคำมูลค่า 200,000 แล้วก็ได้ทริปเที่ยวยุโรป 6 คืน 7 วันถึง 4 ที่นั่งมีสูทเกียรติยศสีเขียวเหนียวซับพร้อมใบประกาศโล่ประกาศและก็ของรางวัลจากบริษัทนะครับและที่น่ายินดี มากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยบริษัทเรามีตำแหน่ง ME แล้วหนึ่งท่าน นั่นก็คือท่าน ME พมล พีระสรานนท์นั่นเองครับ ถือว่าท่านเก่งแล้วก็เป็นสุดยอดของสุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับตำแหน่ง ME ตำแหน่ง MD การขึ้นตำแหน่งมีเงื่อนไขคือต้องมี PV สะสมส่วนตัว 6,000 PV และลงไปช่วยลูกตามสายเลือดให้ขึ้นตำแหน่ง ME 4 ท่าน ก็จะได้รับโบนัสข้อนี้เป็นเงินถึง 10 ล้านบาท ทองคำ 1 ล้านบาท รถยนต์ ทริปเที่ยวยุโรปแบบ Luxury Exclusive 10 คืน 11 วัน ถึง 4 ที่นั่ง พร้อมด้วยสูทเกียรติยศสีม่วงร่ำรวยด้วยกัน มีใบประกาศ โล่ประกาศ เข็มประกาศเกียรติยศ และก็ของรางวัลจากบริษัทมากมายเลยนะครับ ตอนนี้บริษัทของเราก็กำลังรอผู้พิชิตความสำเร็จในตำแหน่งนี้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ดูแล้วน่าจะไม่นาน เราน่าจะได้ฉลองต้อนรับท่าน MD ท่านใหม่กันแล้วนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับว่าสมาชิกของบริษัทมารวยด้วยกันเนี่ยที่สำเร็จแล้วก็ได้รับโบนัสจากข้อนี้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับ ก็ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วก็การันตีว่าบริษัทมารวยด้วยกันเนี่ยทำง่ายได้จริงจ่ายจริง ถ้าท่านอยากได้โบนัสในข้อนี้นะครับ ท่านก็ต้องมุ่งมั่นทำงานอย่างมีวินัย แล้วก็ต้องเรียนรู้ผู้นำที่ได้โบนัสในด้านนี้ก็ไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆ ทุกท่านก็มีความมุ่งมั่น ตั้งใจอดทน ทุ่มเท แล้วก็มีวินัยในการทำงานมากๆ เอาจริงเอาจังกับเป้าหมายที่ท่านได้วางไว้ถึงประสบผลสำเร็จได้ในตอนนี้นะครับ บางท่านเนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นแม่ค้า เคยเป็นแม่บ้าน อายุเยอะไม่เก่งเรื่องออนไลน์ เรียนจบป.4 ความรู้น้อย แต่ท่านเหล่านั้นก็สำเร็จได้ เห็นรอยยิ้มพวกเขาไหมครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเขาสำเร็จได้ ท่านก็สำเร็จได้เช่นกัน ถ้าท่านมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเทและอดทน มีวินัยเอาจริงเอาจังกับเป้าหมาย ผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านสำเร็จแน่นอนครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทุกท่านก็คงจะตื่นเต้นไปพร้อมๆกับผมแล้วใช่ไหมครับ บางท่านเนี่ยก็ยังงงอยู่ว่ามันจริงเหรอ สินค้าดีๆ ราคาถูก แค่หลักร้อย ไม่ต้องตื้อ ไม่ต้องง้อ ไม่ต้องขอ ไม่ต้องขาย แค่ใช้สินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน และแนะนำบอกต่อคนอื่น เพื่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้เกิดขึ้นเท่านั้น ผมบอกเลยตรงนี้นะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงครับ เพราะจุดเด่นของโบนัสข้อนี้ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ว่าไม่มีบริษัทเครือข่ายที่ไหนกล้าทำแบบมารวยด้วยกันนะครับ ที่อื่นเนี่ยตำแหน่งนี้อาจจะจ่ายแค่รอบเดียว แต่ที่มารวยด้วยกันจ่ายแล้วจ่ายอีก จ่ายแบบไม่มีลิมิต ไม่กักไม่อั้น และที่สำคัญใช้เงินซื้อเพื่อขึ้นตำแหน่งไม่ได้ เพราะบริษัทเนี่ยต้องการให้ผู้นำลงไปช่วยทีมงานให้สำเร็จ ดังคำกล่าวที่ว่าช่วยเขาช่วยเรา เขาสำเร็จเราสำเร็จ ถ้าทุกท่านตั้งเป้าหมายเพื่อสำเร็จแล้วลงมือทำสำเร็จแน่นอนครับ เพราะแค่ใช้สินค้าที่จำเป็นแล้วบอกต่อเรื่องราวให้กับคนอื่นๆ ผ่านทางช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ เพื่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้เกิดขึ้นเท่านั้น แค่นี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับไม่ต้องห่วงช่วงท้ายคลิป ผมจะเผยเคล็ดลับเครื่องมือที่จะช่วยให้ทุกท่านสำเร็จว่าทำยังไงไม่อยากพลาดโอกาสฟังคลิปให้จบครับ